กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่นะครับเราได้พูดคุยกับดรสมชายอัจฉรีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าการสร้างจิตสำนึกที่ดี ระหว่างผู้ประกอบการ ผู้นำหรือสมาชิก จะเป็นผลพวงส่งให้บริษัทหรือธุรกิจนั้นๆก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนได้อย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้เด้อดรสมชายครับ
ครับ
คือปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการเครือข่ายขายตรงเนี่ยมี หกเจ็ดร้อย บริษัท
ครับ
อาจจะทำจริงก็ประมาณนักสี่ห้าร้อยนะฮะ
อืม
เพราะว่าคนหมู่มากเนี่ยบางทีการจิตสำนึกในการทำธุรกิจ บางทีอาจจะมองไม่เห็นลืมนึกไป หรือคิดไม่ออกอะไรต่างๆนี้พอจะมี guideline ไหมว่าผู้ประกอบการเครือข่ายขายตรงนี้ควรจะทำอย่างไร วางตัวอย่างไรครับ
คือเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ปัญหาสำคัญที่สุดถ้าเราพูดกันในช่วงต้นๆเนี่ยที่เราบอกว่า
อืม
วันนี้โดยเจตนาเราอยากให้ทุกคนที่เข้ามาธุรกิจเนี่ยนะฮะมีความเข้าใจ
ครับ
มีแนวทางที่ถูกต้องเดินไปสู่หนทางที่สามารถทำให้สังคมยอมรับได้ว่าเรานั้นเป็นธุรกิจที่เชื่อได้ว่าเป็นธุรกิจที่สุจริตนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วเอ๊ะตกลงเขาบอกว่าเอ๊ะมันสีเทาหรือเปล่า
ครับ ฮะ
ทำไปแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะตกลงมันมันของจริงหรือของของปลอมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันต้องไม่มีความแคลงแคลงแคลงใจกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามาเนี่ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองวันนี้ท่านอาจจะทำถูกทำผิดไม่เป็นไรครับ
อืม ครับ
ผ่านมาผ่านไปแต่เอาเป็นว่าวันนี้ตั้งใจอยากจะเป็นคนดีของสังคม
อ่า ครับ
เราช่วยกัน
อืม
ช่วยให้คนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะครับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อรูปแบบเป็นอย่างนี้แล้วก็สามารถมาปรับความเข้าใจมาดูแนวทางแล้วก็ความตั้งใจหรือรัฐบาลเขาบอกอย่างนี้ภาครัฐบอกว่าอย่างนี้นะมันแนวถูกต้องคุณก็เดินตาม
ครับ
เราก็มีความคิดร่วมกันพัฒนาร่วมกันก็เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมนี้นะฮะนั่นก็เป็นความตั้งใจที่สมาคมอยากทำแล้วก็ทำมาให้เห็นนะฮะในในระยะหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเกือบสองปีนะคุณกาย
อืม ครับ
เราก็ทุ่มเททำให้วันนี้คนที่เข้ามาในธุรกิจแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับค่อยๆปรับตัวปรับตัวในแนวทางที่ที่คุณกายบอกว่า
อืม
วันนี้จิตสำนึกของคนที่เข้ามาพอเข้ามาเห็นแล้วเนี่ย
ครับ
ความคิดเขาเปลี่ยนไป
เพราะบางทีตอนแรกๆอยู่คนเดียวอาจจะคิดอีกแบบนึงทำอีกแบบนึงแต่พอมาอยู่ในสังคมรวมๆ
ครับ ครับ อาจจะ อ่า อาจจะกังวลว่าเอ๊ะเราเนี่ยต้องระวังตัวยังไงต้องอย่างนี้ต้องโดดเด่นต้องพยายามทำอะไรเยอะแยะจริงๆไม่ใช่
เออ ครับ อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
เออ
อย่างที่ผมได้เรียนนะฮะว่าการทำธุรกิจยุคนี้ถ้าบอกว่าขายตรงที่ผ่านมาคนก็บอกอุตสาหกรรมนี้ไม่น่าเชื่อถือแต่วันนี้เราพยายามทำให้ทุกคนเชื่อถือคำว่าเชื่อถือเนี่ยไม่จำเป็นต้อง
ครับ
ไปพูดโฆษณาเกินจริงทำให้เขาดูครับงั้นการที่มีอุตสาหกรรมและก็มีสมาคมและเราก็พยายามสร้างบทบาทความเป็นผู้นำในการทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นรูปแบบก็ต้องเสียสละนะคุณกายเพราะต้องเหนื่อยกว่าเขาเขาทุกคน
เออ ครับ อ่า
แล้วก็ต้องพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์นะฮะโดยการใครไม่ถูกเราก็พยายามทำให้เขาเข้าใจและทำในถูกทางที่ถูก อะไรที่คนอื่นเข้าใจผิดก็พยายามเปลี่ยนให้คนอื่นให้เข้าใจเขาซะถูก
ครับ
แล้วพอเป็นแนวทางอย่างนี้ทุกคนก็มีจิตสำนึกเออก็ดีนะเพราะว่าไม่มีใครเขามีเจตนาร้าย
อืม
พอทุกคนมีจิตสำนึกว่าเออแล้วเข้าใจอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็อยากจะร่วมมือ
ครับ
พอร่วมมือทุกคนก็เดินตามแล้วก็เออเห็นด้วยก็ให้ความร่วมมือในการที่จะนำไปสู่ความมีจรรยาบรรณ มีเขาเรียกว่ามีความเชื่อถือ
อืม
ในระดับที่ว่าไม่ได้พูดเกินจริงสามารถเดินแนวทางที่ถูกต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ภาครัฐกำหนดกฎหมายกำหนดหรือว่าเป็นจรรยาบรรณมารยาททาง ไม่ใช่แค่สังคมนะ
ครับ
มารยาททางอุตสาหกรรม
อืม
ว่ามารยาทในการทำธุรกิจจะต้องทำอย่างนี้นะ ไม่ให้ร้ายไม่ทำให้เสียหายไม่ไปหลอกชาวบ้านหรือว่าไม่ได้โฆษณาให้เกิดความหลงผิดเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ต้องค่อยๆทำแล้วก็ปลูกจิตสำนึกค่อยๆทำไปแล้วนิดวันละหน่อยจนกระทั่งวันหนึ่งทุกคนก็
ครับ อืม อืม
มีเขาเรียกว่ามีจรรยาบรรณที่ดี
ทัศนคติที่ตรงกัน
ครับถูกต้องครับ
เออ
คือเห็นเห็นดีเห็นชอบ
ครับ
ก็อยากทำ
คนเขามั่งเรามั่งเพราะต่างคนเรื่องแบบนี้มันก็ต้องปรับตัวหากันน่ะนะ
อ่าถูก ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็สามารถพิสูจน์ว่าเราก็ทำทุกเรื่องเพื่อให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
นะครับได้ประโยชน์
ครับ
อย่าไปคิดว่าไม่จะไม่ได้นะได้ประโยชน์หมดไม่มีเสียนะฮะ
เออ ฮะ
แล้วก็เราก็พยายามตั้งใจอย่างยิ่งนะครับอย่างเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวคงมีข่าวดีที่อาจจะพาคณะของเราไปดูงานในต่างประเทศนะครับในนามของสมาคมร่วมกับภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างที่บอกวันนี้เราต้องนั่งรอหรือว่าบุกออกไปนะการทำธุรกิจรู้ก่อนก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองไม่ใช่ว่านั่งรอให้เขามาหาเราไม่ใช่การสร้างโอกาสดีกว่าที่รอโอกาสครับทุกท่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเป็นการสร้างโอกาสแล้วก็เปิดโอกาสให้โอกาสกับผู้คน
อืม ใช่ ครับ ครับ
ครับ
ฉะนั้นมาพูดถึงจิตสำนึกของผู้นำหรือแม่ทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ควรจะสร้างจิตสำนึกให้กับตัวเองอย่างไรฮะ
ก็วันนี้ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจแล้วคิดว่ามีจิตสำนึกในการที่อยากจะอยู่ร่วมกันในอุตสาหกรรมนี้แล้วให้คนอื่นเขามองเราในฐานะเป็นผู้ประกอบการที่ดี
ครับ อ่า
แล้วอยากให้อุตสาหกรรมนี้เป็นมุมมองของสังคมผู้บริโภคที่มองกลับมาหาเราแล้วบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ดีเป็นที่น่าเชื่อถือเนี่ยถ้าวันนี้ขายตรงเชื่อถือซะอย่างเดียวเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมก็โตอันนี้การจะทำให้ตรงนี้เติบโตและเกิดความเชื่อถือเนี่ยก็ต้องเริ่มที่ตัวเราในฐานะผู้ประกอบการก็คือการมีจิตสำนึกที่มุ่งแต่จะนำมาซึ่งประโยชน์ความเชื่อถือก็คือไม่โฆษณาเกินจริงไม่แอบอ้าง ไม่นำเสนอสิ่งที่เป็นผิดๆนะฮะหรือวิธีการผิดๆหรือข้อมูลผิดๆไม่เอาสิ่งที่เชื่อได้ว่า ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ไปนำเสนอโฆษณาก็คือเอาเรื่องจริงคือมีเจตนาที่ดีในการบอกต่อไม่ใช่ไปโฆษณาหรือบอกให้คนอื่นหลงผิดคิดเชื่อว่า เข้ามาแล้วจะสำเร็จจะรวยโดยที่มันไม่ได้เป็นตามข้อมูลที่นำเสนอไป
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าหลงผิดก็เป็นจิตสำนึกที่ไม่ดีที่สุดท้ายเนี่ย ท่านจะรวยล้นฟ้ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยฮะ มันเอาไปไม่ได้หรอก
อืม
แต่อย่าลืมนะครับอาจจะเป็นกรรมอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้ที่ฟังแล้วเข้าใจผิดแล้วมาลงทุนแล้วเอาเงินที่เขาอุตส่าห์หามาเนี่ยมาจ่าย แล้วทำให้เสียหายเนี่ย อันนี้กรรมครับบุญมันไม่ได้สร้างนะมันจะกรรมตามมา
เป็นเวรกรรม อาจจะอาจจะรวยแป๊บเดียว
ครับ
พอหลังจากนั้นมาอาจจะหนักก็ได้
ครับ อย่าไปทำไม่ดีฮะต้องสร้างจิตสำนึกที่ว่าวันนี้เราจะขายแล้วแต่ต้องบอกความจริงนำเสนอสิ่งที่มันเป็นคุณค่าที่แท้จริงอย่าไปพูดสิ่งที่มันไม่ได้สร้างให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยเพราะสุดท้ายเนี่ยผมเฝ้าภาวนานะไม่อยากให้ผู้คนที่ไปบอกต่อเพราะขายตรงเนี่ย
อืม ครับ
เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดเรื่องจริงเนี่ยแต่เรากลัวเหลือเกินคนที่บอกต่อไม่รู้จะพูดบอกยังไง
เออ
แล้วพอไปบอกต่อแล้วไปบอกแล้วทำให้คนอื่นที่เข้าใจผิดเนี่ยเสียหายเนี่ยเขาเอาเงินมาลงทุนมาซื้อของมาทำอะไรโดยที่เกินความเป็นจริงเนี่ยสุดท้ายมันก็กลับมาหาเราอยู่ในวันยังค่ำก็คือมันก็เป็นความเดือดร้อนที่ท่านอาจจะไม่รู้หรอกถ้าไม่ได้รับฟังเขาแต่สำหรับผมเนี่ยผมอยู่ในอุตสาหกรรมที่ผมฟังหมดเวลาใครเดือดร้อนเนี่ยยิ่งเรายิ่งเอาจดใจจดใจจ่อไปฟังว่ามันเดือดร้อนจากอะไร นั่นคือเป็นจิตสำนึกที่เราต้องสร้างคุณค่าตัวเองก่อนว่าอย่าไปทำครับไม่ดีแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
อืม
วันนี้ท่านอาจจะรวยล้นฟ้าแต่สุดท้ายคนเดือดร้อนมีมันก็ถ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมจริงมันก็กลับมาหาท่านอยู่วันยังค่ำ
ครับ
นะมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์นั้นอย่าไปทำเลยนะครับ
ครับ ระหว่างผู้นำจำนวนมากที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยแต่จับประเด็นแต่เขาไม่พูดโดยตรงหรอก
ครับ
บางคนก็บอกเอ้ยถ้ามันไม่หลอกมั่งเขาก็ไม่ตัดสินใจมาร่วมกับเรามันก็ต้องมีการล่อหลอกกลับไปคนซื่อๆไปเรื่อยๆอะไรต่างๆวันนี้โอ้โหกว่าจะเข้ามาร่วมเนี่ยมันนานไอ้แบบนี้ทำไง
อืม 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 จริงๆวิธีการมันมีครับ
ครับ
นะครับ คือไม่ใช่จะใช้วิธีการเดิมๆมีคนมาพูดผมว่าเนี่ยสมัยก่อนนะฮะไม่ไม่ใช่สมัยก่อนอ่ะไม่กี่ปีมาเนี่ยหลายคนก็มักจะพูดว่าธุรกิจนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ เออ
ชวนคนมาพาคนกลับแล้วรับเงิน
เออ
เคยได้ยินไหมฮะคำนี้
เคยบ่อยเลย
เออคุณไม่ต้องทำอะไรคุณแค่ชวนคนมาหน้าที่คุณชวนคนมา
ครับ
อย่างนั้นนะใช่ครับแต่ชวนเข้ามาชวนเข้ามาทำอะไร
เออ
นะครับ คำว่าชวนมาเนี่ยต้องชวนมามารับรู้ข้อมูล การบอกต่อการสื่อสารยุคนี้ก็มีวิธีการสื่อสารหลายอย่างถ้าเราไปสื่อสารด้วยตัวคนเราคนเดียวก็เป็นการคุยหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้ามาฟาพาเข้ามามาฟังเรื่องราวของบริษัทซึ่งมีมาตรฐานและจิตสำนึกที่ดีของผู้ประกอบการก็ต้องมีมาตรฐานในการบอกต่อก็คือให้วิทยากรผู้บอกเนี่ยบอกข้อมูลที่เป็นจริง บอกเรื่องราวที่มันเป็นคุณค่าบอกสิ่งที่เป็นกระบวนการที่นำไปสู่ความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาพามาแล้วเนี่ยคุณจะบอกอะไรก็ต้องบอกเลยครับว่าบอกโมเดลของเราเนี่ยธุรกิจนี้จะสำเร็จได้
ครับ
จะรวยได้มันต้องทำยังไงและบริษัทมีอะไรเช่นมีสินค้าอะไรที่มันเป็นคุณค่าที่สามารถไปนำเสนอแล้วผู้คนไม่ปฏิเสธเพราะบริษัทมีการโฆษณาสินค้านะของว่าเขามีคุณค่านะราคาดีราคาเหมาะสม สรรพคุณมันเป็นมากด้วยสรรพคุณพิสูจน์ได้ยังไงก็แล้วแต่เป็นคุณค่าที่ลูกค้าพึงเข้าใจว่าอ๋อซื้อแล้วได้อะไร เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังจากสิ่งที่เราบอกต่อ และสิ่งที่ตามมาก็คือธุรกิจว่าทำแล้วจะรวยยังไง ถ้าคุณเอาสินค้าไปบอกต่อเป็นการขยายองค์กรเป็นการขยายเครือข่ายผู้บริโภค
ครับ
อันนี้แหละคือคุณค่าเขาเรียกว่าขั้นตอนของการนำเสนอบอกต่อบอกถึงคุณค่าที่แท้จริง คนที่เข้ามาเขาก็โอ้พาคนมาก็จริง แต่พามาฟังเสร็จ
อืม
แล้วพาเขากลับถูกต้องแต่เขารับรู้อะไรไป
อืม
ที่ได้ประโยชน์
ครับ
แล้วเราก็รอรับเงินถ้าเขาตัดสินใจ แต่ไม่ใช่ว่าไปขู่บังคับหลอกเข้ามาว่าไม่ต้องคิดอะไรมากลงทุนไปเลยแล้วรวย
อืม
ขออนุญาตนะครับคอนเซปต์ขายตรงไม่ได้เกิดจากการที่ ชวนคนมาลงทุน ขายตรงที่ถูกต้องต้องไม่เป็นการชวนคนมาลงทุน เพราะถ้าเป็นการลงทุน ไม่ใช่ขายตรง
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ขายตรงเลยคือเริ่มจากการลงทุนที่เป็นการลงแรงครับ ไม่ใช่เป็นการลงทุนด้วยเงิน
อืม
ถ้าบอกว่าลงทุนด้วยเงินผิดคอนเซปต์ครับ ธุรกิจนี้ต้องเริ่มต้นจากการที่เป็นปรัชญาที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้ประกอบการหวังสร้างระบบธุรกิจที่มีสินค้าบริการแผนการตลาด
อืม
แล้วก็ระบบฝึกอบรมที่หวังให้ผู้คนที่เข้ามาเนี่ยนะครับได้ใช้สิ่งที่บริษัทได้สร้างขึ้น เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสให้ผู้คนในสังคมนี้ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่จำกัดเพศวัยวัยวุฒิคุณวุฒิการศึกษาเงินทองเงินไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ แต่สามารถเข้ามาใช้ระบบมีโอกาสในการสร้างรายได้อย่างทัดเทียมกัน แล้วก็แซงกันได้ ไม่จำเป็นต้องมาลงทุนเยอะๆ ลงทุนน้อยๆก็ได้ แต่สามารถเข้าใจว่าวันนี้เราลงแรงเราลงเวลา เราทุ่มเทกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้เอาคุณค่าแท้จริงเป็นนำเสนอแล้วได้สร้างเครือข่ายนี่แหละครับคือคอนเซ็ปต์ที่ถูกต้อง
ครับ
เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ถูกต้อง
ครับเดี๋ยวเติมเต็มอีกนิดหนึ่งนะเพราะว่าไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะเพราะว่า
ครับ ครับ
คนจำนวนมากบอกว่าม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 าลงทุน
ครับ
มาเอาเงินมาเดี๋ยวเรากรอกข้อความให้เองคุณไม่ต้องทำอะไรแค่เอาเงินมาลงทุน
ครับ ครับ
ไอ้แบบนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือวิธีการไม่ถูกต้องฮะ
ก็ยังได้เรียนให้ทราบครับว่าถ้าลงทุนก็คือผิดคอนเซ็ปต์
อืม
นะ
สมัครสมาชิกไม่ต้องกรอกเดี๋ยวกรอกให้เองพวกนี้เออ
คือกรอกได้ อันนี้ก็เป็นการบริการเหมือนเราไปแบงก์เนี่ยบางคนเขียนใบสลิปไม่เป็น
เออ ครับ
ใบฝากใบถอนไม่เป็นเจ้าหน้าที่แบงก์ก็เขียนให้ได้ แต่เวลาเซ็นชื่อเขาบอกว่าไอ้จำนวนเงินเขียนเองนะ
เออ
เพราะเขาไม่รับผิดชอบนะ
เออ ครับ
ก็รับรู้ว่าคุณจะทำอะไรจะฝากจะถอน
เออ
ก็เซ็นกันไป
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็จ่ายเงินให้ไปเฉยๆเขาก็ไปทำให้เองทุกเรื่อง แล้วไม่รู้เลยไปลงทุนยังไงทำอะไร
เขา เขาก็ไปเลี้ยงเอง
อย่างนี้ก็ไม่ถูกหลักต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจนี้จะได้เงินทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อ
เออ ครับ
ซื้ออะไรครับ เวลาเอาเงินไปให้ธุรกิจขายตรงจำไว้นะครับ คือการซื้อสินค้า แล้วแถมด้วยแบบธุรกิจก็คือมีเรื่องของพ่วงธุรกิจไปด้วย
เออ
ถ้าคุณเข้าใจคุณวางแผนถูก คุณก็ได้ประโยชน์จากธุรกิจในวันที่ข้างหน้าที่คุณอยากจะลงทุน แล้วก็ขยายการลงทุนจากการที่คุณได้มาซื้อสินค้า ลงทุนโดยการลงแรงลงทุนโดยการมาเรียนรู้ยังไม่ใช่ว่าลงทุนด้วยการลงเงินอย่างเยอะๆผิดคอนเซ็ปต์
ครับ อ่า
เริ่มต้นด้วยเงินที่คิดว่าเหมาะสมที่คิดว่าเป็นศักยภาพความสามารถของเราหลังจากนั้นโดยการเอาสิ่งที่เป็นคุณค่าไปบอกต่อเพราะขายตรงต้องคือการบอกต่อแต่ไม่ใช่ลงทุนซะเองเหมือนบางบริษัทที่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากหาคนมาก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอันนี้ก็เรียกว่าธุรกิจแบบจัดคิวเงินอันนี้อันตรายนะ
เออ ครับ อืม
ผิดกฎหมายนะคุณกาย
ก็คือผิดคอนเซปต์
ผิดคอนเซ็ปต์ไม่ถูกต้อง
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับการที่จะทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงนะครับ เราต้องเรียนรู้เอง ทำเองแล้วก็ประสบความสำเร็จเองครับช่วงนี้จะขอขอบคุณดรสมชายอัจฉรีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับที่เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยพลิกฟ้า พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
สวัสดีค่ะพบกับป๊อสฐานิตการจนามณีเสถียรนะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยในช่วงเวลา